สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้พามาชมฟาร์ม สายพันธุ์ Highland สายพันธุ์ฮกแลนด์ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จากครั้งล่าสุดที่ Lert Farm มาถ่ายทำคลิปนะคะ ก็ได้สั่งจองออเดอร์ของเนื้อวัวเอาไว้ค่ะ เป็นเนื้อวัวที่เป็นสเต็ก แล้วก็เป็นสำหรับผัด แล้วก็เป็นสำหรับทำเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็สำหรับทำเป็นเนื้อแดดเดียวค่ะ พอถึงวันนี้ทางเจ้าของฟาร์มก็โทรมาว่าออเดอร์พร้อมรับค่ะ ก็เลยมารับไปในจำนวนราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกสิบ รับเป็นสวิสแฟรงค์ค่ะ สำหรับคอกนี้นะคะจะเป็นการเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติค่ะ ฤดูร้อนก็ปล่อยทุ่ง หน้าหนาวก็ยืนคอกค่ะ ส่วนวัวก็จะกินอาหารนะคะ เป็นหลักก็คือหญ้าแห้ง หญ้าหมักค่ะ สำหรับคอกนี้ คอกนี้ไม่มีข้าวโพดสับค่ะ ในการเลี้ยงทางคอก จะเลี้ยงตัวผู้นะคะ จนอายุถึงสองปีครึ่ง ก็ประมาณ สามสิบ เดือนค่ะ หลังจากนั้นก็จะส่งเข้าโรงเชือดค่ะ สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ สามารถซื้อตรงได้ แล้วก็มีส่งขายให้กับ butcher หรือว่าร้านขายเนื้อด้วยค่ะ สำหรับวัวสายพันธุ์ Highland ดูเหมือนจะดุร้ายที่มีเขาแหลมนะคะ เขาของเขาเนี่ยงอกแล้วก็ยาวเร็วมากค่ะ ลูกวัวหรือว่าวัวที่มีอายุประมาณ สองปีครึ่งเนี่ย มีเขาที่แหลมยาวมากค่ะ ตัวข้างหน้านะคะทางขวามือ อันนี้ก็คือใกล้จะถึงเวลาที่จะนัดส่งแล้วค่ะ อายุเขาก็ประมาณเกือบจะสามปีแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับวัวสายพันธุ์ Highland เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ จะมีการจับกลุ่มกันเลี้ยงเป็นกลุ่มๆค่ะ มีการจัดตั้งกลุ่ม จัดตั้งชมรมสำหรับผู้ที่มีใจรักในวัวสายพันธุ์ Highland ค่ะ สำหรับปีนี้ก็จะมีการ จัดประกวดสำหรับผู้ที่นิยมวัวสายพันธุ์ Highland เช่นกันค่ะ ในเดือนเมษายน ถ้ามีโอกาส Lert Farm อาจจะไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกๆท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Lert Farm ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ